สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ ยามสายๆนะครับผม ก็พบ กับ ผมอีกครั้งนะครับผมวันนี้วันหยุดนะครับ บ้านนนท์นะครับนนท์บาโคนี่นะครับผมก็ วันนี้ มีโอกาสนะครับผม ยามเช้า จะพาทุกท่านนะครับมาพามาชมบ้านของเดอะบังนี่เราอีกหนึ่งหลังนะครับ วันนี้ มาไกลจากระยองนิดนึงนะวันนี้เป็น บ้านนะครับบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะครับขนาด 21 ตารางวานะครับ 21 ตารางวานะครับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับผมปรับปรุงพร้อมอยู่เรียบร้อยนะครับผมสามารถจอดรถในบ้านได้นะครับ ก็หลังนี้นะฮะ อยู่ที่ ตำบลท่าสะอ้านนะครับ อำเภอบ้านโพนะครับอำเภอบางปะกง อำเภอบางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมฉะเชิงเทรานะครับเป็นทาวน์เฮาส์ขนาด 21 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถในบ้านนะครับปรับปรุงพร้อมอยู่นะครับพิกัดนะครับตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จุดนี้เองเนี่ย ที่ตั้งนะครับอยู่นี่นะฮะ ด้านหลังจะมีป้ายซอยอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นซอยท่าไข่5นะครับ5/1นะฮะซอยของเรานะครับจะมี5/1นะครับซอยท่าไข่5/1นะครับอยู่บริเวณไหนอยู่บริเวณนะครับตำบลท่าสะอ้านถ้าเป็นคนที่อยู่ในโซนของอำเภอบางปะกงอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้จักดีคือจากจุดนี้เองเนี่ย ห่างจากแยกท่าสะอ้านเพียงประมาณสัก500 เมตรเท่านั้นนะครับสี่แยกท่าสะอ้านนะครับแล้วก็ห่างจากทางด่วนนะครับทางด่วนบางปะกงนะครับประมาณกิโลเมตรประมาณไม่ถึง2กิโลเมตรนะครับจากจุดนี้เองนะฮะเดินทางตรงนี้นะครับห่างจากทางด่วนประมาณ2กิโลเมตรนะครับ2กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าวิ่งขับรถผ่านเข้าไปทางชลบุรีนะครับตรงนี้ห่างจากชลบุรีอยู่ประมาณสัก15กิโลเมตรนะครับเป็นเส้นทางหลักนะครับสำหรับ ที่จะเดินทางไปเส้นชลบุรีได้นะครับเข้ากรุงเทพได้เข้าตัวเมืองฉะเชิงเทราได้หรือนะครับจะเข้า ไปทางกรุงเทพหรือออกไปทางโคราชออกทางเข้าระยองพัทยาได้หมดเลยนะเพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เข้าไปทางเส้นของมอเตอร์เวย์ได้เลยนะฮะมีทั้งมอเตอร์เวย์มีทั้งบางนาตราดนะครับตรงนี้นะฮะสามารถเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่จะเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางได้ตลอดนะครับตรงนี้นะฮะได้หลายจุดเส้นทางเลยทีเดียวนะครับพิกัดของหมู่บ้านนะครับตั้งอยู่ในโซนนะครับในทำเลนะครับที่ใกล้ ตัวเมืองตัวของอำเภอบางปะกงแล้วก็เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับหมู่บ้านนะครับผมอยู่ที่ซอยท่าไข่5/2นะครับตำบลท่าสะอ้านนะครับผมก็วันนี้ นะครับ มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ไม่ได้พาทุกท่านมาชมนานแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีโอกาสได้กลับมาพาทุกท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้บริเวณ ด้านหน้าซอยนะครับบริเวณด้านหน้าซอยนะครับเนี่ย5/1นะครับซอยท่าไข่5/1นะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับจะสลับกล้องนะครับพาทุกท่านนะครับชมบรรยากาศนะครับภายในบริเวณ ด้านหน้าของซอยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมภายในบริเวณตัวบ้านกันนะครับเพื่อให้ได้ดูบรรยากาศนะครับแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมนะครับของตัวบ้านรอบๆนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปชมภายในบ้านกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม โอเค สลับกล้องเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นบริเวณด้านในนะครับบริเวณด้านในเดี๋ยวผมจะกลับด้านนะครับ โอเคนะครับก็บริเวณนี้นะฮะจะเป็นบริเวณ ปลายซอยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็เมื่อกี้ผมยืนตรงที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาจะเป็นถนนใหญ่นะครับเป็นถนนใหญ่ที่เป็นเส้นหลักของเข้ามาจากตัวมอเตอร์เวย์นะครับตัวนั้นวิ่งเข้ามาประมาณ ไม่ถึง100เมตรนะครับก็จะถึงจุดนี้นะครับจุดนี้นะฮะด้านหน้าจะปากซอยจะเขียนว่าซอยท่าไข่5นะครับท่าไข่5นะครับซอยท่าไข่5นะครับผม นี่เป็นบรรยากาศนะครับผมเข้ามานะครับประมาณ50เมตรก็เจอป้าย ด้านบนซ้ายมือนะครับ5ใส่ท่าไข่5/1นะครับด้านขวามือจะเป็นท่าไข่5/2นะครับ ก็ เข้ามาปุ๊บนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่นะฮะอย่างเรียบร้อยเลยเงียบสงบนะครับ ก็เราจะเข้าที่ซอยนี้นะครับบ้านเราอยู่ซอยนี้นะครับ5ไข่5/2นะครับ5ไข่5/2นะครับถนนนะครับถนนบริเวณนี้ก็กว้างอยู่ประมาณ5เมตรนะครับ4ถึง5เมตรนะครับผมตัวนี้ ก็ บ้านของเราที่จะพามาชมนะครับ หลังด้านซ้ายมือนะครับหลังนี้นะครับด้านซ้ายมือหลังนี้นะครับ ซ้ายมือหลังนี้เลยนะครับ โอเคนะครับซ้ายมือหลังนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะบ้านที่ตกแต่งสไตล์ของเดอะบัลโคนี่ของเรานะครับเป็นโทน สีเทานะครับเป็นโทนสีเทา ตัดขาวนะแล้วก็ตัดด้วยสีส้มนะครับให้บ้านดูสว่างนะครับก็ จากจุดนี้เองนะฮะแล้วก็มองไปปากซอยที่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะก็บ้านเราอยู่หลังที่4นะครับผมถ้าขาเข้าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือแต่ถ้ามองลักษณะนี้จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม ตัวนี้นะฮะก็นะฮะเข้ามาจากในซอยนิดเดียวนะฮะประมาณสัก20เมตรเองนะครับ20เมตรเท่านั้นนะครับเข้ามาก็จะเจอบ้าน นะครับหลังนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านนะครับผม บริเวณหน้าบ้านนะครับที่ให้ดูนะครับสิ่งที่เราทำปรับปรุงให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังนี้ทาวน์เฮาส์21ตารางวา2ห้องนอน2ห้องน้ำข้างในต่อเติมเป็นห้องครัวเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับก็บริเวณหน้าบ้านนะครับเราปรับปรุง นะครับให้ใหม่นะครับปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่ทั้งหมดนะกระเบื้องโรงรถนะครับทางหลังคาให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับเรากั้นทำเป็นระแนงให้กับลูกค้านะครับบริเวณนี้ก็บ้านก็จะดูเป็นสัดส่วนขึ้นมานะครับผมตัวนี้ หน้าบ้านเองนะครับ ก็ประตูหน้าบ้านพับได้4บานพับนะครับทำเป็นแบบพับได้4บานพับเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับน่าอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เราเทปูน slope ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถเก๋งนะครับ รถเก๋งนะครับรถเก๋งสามารถขึ้นได้สบายๆนะครับ ขึ้นไปจอดได้นะไม่ติดนะครับ ไม่ติด skirt ไม่ติดอะไรนะครับ ตัวนี้เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อันนี้บริเวณ นะครับ หน้าบ้านนะครับ ประมาณนี้เลย ตกแต่งไว้สวยๆนะครับ พร้อมอยู่แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ด้านข้างเป็นระแนงนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ผม ประตูหน้าบ้านนะครับ เป็นประตูไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้แดงดีนะครับ ตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งไม่ใช่ไม้อัดนะครับ หน้าบ้านมีเหล็กดัดมุ้งลวด ให้เรียบร้อยนะครับสวยงามแบบนี้เลย ระบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าเดินใส่ท่อรางให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งาน นะครับ ประมาณนี้ ครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝาก ไลค์ฝากแชร์ข้อมูลดีๆด้วยนะครับเผื่อท่านใด นะครับ ที่กำลังต้องการบ้านในโซนนี้อยู่ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับต่อนะครับ ก็บริเวณด้านหน้านะครับ เราก็มาบริเวณด้านในกันนะครับ ประตูบ้านนะครับ เป็นเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ เรียบร้อยอย่างดีนะครับ ตัวนี้ ปลอดภัยน่าอยู่นะครับ ภายในตัวบ้านนะครับ เปิดประตูเข้ามาจะพบกับบริเวณห้องโถง นะครับ ห้องโถงขนาดยาวแล้วก็กว้างพอสมควรนะครับ ห้องโถงความกว้างตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ2.50 เมตรนะครับ ความกว้างของตัวห้องโถง2.50 เมตรความลึกอยู่ประมาณ7 เมตรนะครับ ความลึก7 เมตรนะครับ2.10 เมตรคูณ7 เมตรนะครับ โดยประมาณ นะครับ ผมตัวนี้ ด้านขวามือนะครับ จะประกอบด้วยเป็น2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอน ภายในเป็น2ห้องนอน2น้ำนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมห้องนอนแรกของตัวบ้านนะครับ ห้องนอนแรกของตัวบ้านบริเวณนี้นะครับ ประตูเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะครับ เป็นประตูไม้เนื้อแข็ง นะครับ ผมตัวนี้นะฮะ แข็งแรงทนทานสวยงามนะครับ ตัวนี้โอเค ก็บริเวณนี้เป็นห้องนอนแรกนะครับพาชมห้องนอนแรกเลย ห้องนอนแรกนะครับ ขนาดความกว้างของตัวห้องนะครับ อยู่ที่4 เมตรนะครับ4 เมตร4 เมตรนะครับ4 เมตรคูณ3 เมตรนะครับผม4 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ ก็อันนี้เป็นมุมด้านใน นะครับ มองเข้าไปนะครับ แบบนี้นะฮะ ต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องนอนห้องที่2นะครับ อยู่ติดกันนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ ขนาดก็4 เมตรนะครับคูณ3 เมตรเช่นเดียวกันนะครับ4 เมตรคูณ3 เมตรนะครับผมแล้วก็ห้องนอนห้องที่2เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ อยู่ด้านหลัง ห้องน้ำในตัวนะครับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำกันนะครับ โอเคนะครับก็ อันนี้เป็นห้องน้ำห้องนอนที่2อยู่ด้าน หลังบ้านนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนอนนี้นะครับผม ก็ ระบบ สุขภัณฑ์ชักโครกอุปกรณ์ในห้องน้ำนะครับกระจกอ่างล้างหน้านะครับ ฝักบัวนะครับพร้อมใช้งานนะครับเราเปลี่ยนปรับปรุงให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดแล้ว นะครับตัวนี้ประมาณนี้เลย นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็ นะครับประมาณนี้เลย นะครับก็อันนี้เป็นภายในนะครับเราพาชมแล้ว2ห้องนอนนะครับแล้วก็มี1ห้องน้ำนะครับก็ เดี๋ยวต่อไป นะครับขออนุญาตนะพาชมอีก1ห้องน้ำแล้วก็มีครัวบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณด้านหลังบ้านของเรา นะครับบริเวณนี้เองนะครับแล้วก็เดี๋ยว ออกฝั่งนี้จะเป็นประตูนะครับฝั่งขวานี่ตรงห้องโถงจะเป็นห้องน้ำอีก1ห้องนะครับเป็นห้องน้ำ1ห้อง นะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม ประมาณนี้นะครับ ต่อเติมปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับระบบสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะครับกระจกนะครับ ฝักบัวอาบน้ำตัวนี้มีครบเลยนะครับห้องน้ำของเรานะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับ ชมห้องครัวด้านหลังครับเราต่อเติมให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับห้องครัวด้านหลัง นะครับประมาณนี้ นะครับเปิดประตูมาเราจะพบกับเคาน์เตอร์นะครับที่เราต่อเติมมาให้กับลูกค้าแล้วนะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับ มีซิงค์ล้างจานให้นะครับปูกระเบื้องผนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเคาน์เตอร์ ตัว L นะครับใส่ตู้ สำหรับฝาตู้สำหรับเก็บอุปกรณ์ ภายในห้องครัวไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับด้านหลังก็มีพื้นที่โล่งนะครับในห้องครัวนะมีพื้นที่โล่ง นะครับไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับบริเวณนี้ นะครับโอเค นะครับก็อันนี้เป็น บรรยากาศจากในบ้านนะครับมองตรงนอกบ้านนะครับตัวนี้ ว่างๆแบบนี้เลยนะครับผมภายในห้องโถงนะครับ ความกว้างตรงนี้นะครับประมาณ 7-8 เมตรนะครับ 7-8 เมตรนะครับตัวนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไป ชมบรรยากาศด้านหน้าบ้านกันนะครับ บรรยากาศด้านหน้าบ้านกัน จากหน้าบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับออกมาก็โปร่งโล่งสบายนะครับตอนนี้บรรยากาศหน้าบ้านก็ความกว้างอยู่มา4.50 เมตรนะครับบริเวณโรงจอดรถต่อเติม เต็มนะครับเรียบร้อยพร้อมอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ บรรยากาศ นะครับของบ้านเราหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับทาวน์เฮาส์21 ตารางวานะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำปรับปรุงพร้อมอยู่นะครับพิกัดก็คือโซนนะครับตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ห่างจาก ตัวของสี่แยกของตัวท่าสะอ้านนะครับ ไปทางเส้นเลี่ยงของชลบุรีนะครับ ประมาณสักไม่เกิน 500 เมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากจุดของมอเตอร์เวย์นะครับ จุด ด่านของมอเตอร์เวย์นะครับ ที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ผมตัวนี้เดินทางสะดวกนะครับ แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจ หาบ้านในโซนนี้นะครับ ในโซนตำบล ท่าสะอ้านนะฮะตัวอำเภอบางปะกงนะครับ ก็ ฝากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ บ้านกันได้นะครับก็เดอะมาโคนี่นะมีบริการรับซื้อนะครับฝากขายฝากนะครับ บ้านที่ดินคอนโดนะครับ ในจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับระยองแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับสระแก้วชลบุรีนะครับอำเภอสัตหีบนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่หาบ้านหรือมีความต้องการบ้านในโซนนี้ก็สามารถที่จะ ทักแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผมก็ฝากแชร์ข้อมูลดีๆนะครับ ให้กับ ผู้ที่สนใจด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณอย่างมากเลย ก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางเว็บไซต์ของเราได้นะครับ www.themaconnypropertythailand.com นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ จะเป็นเพจบ้านนนท์นะครับอสังหาริมทรัพย์ภาคตะวันออก แล้วก็เพจบ้านมือสอง The Marconi Property Thailand นะครับผม ช่องทางติดต่อผ่านทาง LINE นะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ2เบอร์นะครับ 0960199692 นะครับ แล้วก็ 0895023270 นะครับ2เบอร์เป็น ID Line นะครับ สามารถเมมชื่อก็จะขึ้นเป็น LINE นะครับ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ก่อนได้นะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหาเรื่องของบ้านนะครับ ที่ดินคอนโดต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการขั้นตอนต่างๆ ในการเตรียมเอกสารคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ ถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ถ้าไม่รู้ว่าเราจะเริ่มเตรียมตัวยังไง เราจะกู้ผ่านไหมเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนพวกนี้นะครับ สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาสอบถามเราได้นะครับ เรายินดีให้บริการฟรีนะครับ ให้ทำปรึกษาฟรีนะครับ ผมก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ผมตอนนี้เรามีบริการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะบริการออนไลน์นะครับ สามารถที่จะทักไลน์เราเข้ามาได้ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็จะวิเคราะห์ข้อมูลให้กับลูกค้าทุกท่านแล้วก็แจ้งข้อมูลกลับได้ทันทีนะครับ ผมข้อมูลมีความถูกต้องแม่นยำนะครับนะฮะตอนนี้ก็ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมบ้านหลังต่อไปของเดิมคนนี้เรานะครับ ขอบคุณนะครับ พบกันบ้านหลังต่อไปนะครับ สวัสดีครับ